สวัสดีค่ะ วรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลค่ะ ช่วง GRV สัญจรค่ะ วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ประกาศอยู่รอดครับ
ลุงประกาศอยู่รอดนะคะ คุณลุงขาสวัสดีเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงประกาศปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
72ครับ
72แล้วนะคะ
ครับ
แล้วคุณลุงบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่แสลงครับ
แสลงอำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองครับ
เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดจันทร์ครับจันทบุรีครับ
จันทบุรีนะคะ72แล้วไม่น่าเชื่อ คุณลุงคะก่อนที่จะทาน GRV เนี่ยคุณลุงมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ผมก็มีสุขภาพไม่นั่นนะไม่มัน ไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่ค่อยแข็งแรง นอนหลับไหมคะ
นอนก็หลับมั่งไม่หลับมั่ง
ตามภาษาคนแก่นะ
ครับ
ปวดเมื่อยไหมคะ
ปวดเมื่อยยังไม่มีปวดนะฮะ
ไม่มีแต่ว่าแค่ว่าคนแก่นะ
ฮะ
นอนก็ไม่ค่อยหลับ ระบบขับถ่ายเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นปกติอะ
แล้วปกติแล้วปัญหาที่คุณลุงทุกกายทุกใจอยู่อะเรื่องอะไรบ้างสุขภาพของคน72อะ
สุ แต่สุขภาพก็ไม่ทุกข์อะไรครับแต่นี่ออกกำลังกาย บ่อย
โอ้ไม่ทุกข์แล้วหลังจากเจอ GRV นะคะ
ครับ
คุณลุงค่ะน้องสอนถามนิดนึงว่า สิ่งที่คุณลุงประทับใจจาก GRV
นะ
กล่องนี้หลังจากได้รับประทานเนี่ยคุณลุงประทับใจหรือว่าชอบอะไรจาก
ครับ ฮะ
GRV
ชอบประทับใจครับอีกหนึ่งทานนะ
เรื่องอะไรบ้าง
ก็เรื่องไอ้เจ็บป่วยนี่ ปวดเมื่อยนี่ไม่มี
ก็คือประทับใจที่ไม่ปวดไม่เมื่อยเพราะว่าลุง72แล้วน้องสอน นะคะสายตาเป็นยังไงบ้าง
สายตาผมนี่ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัดแต่พอหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างชัดขึ้นไหมคะ
ฮะ ก็ปกตินะตรงนั้น ไม่
ปกตินะคะคุณลุงทานมากี่กล่องแล้วคะเนี่ย
ผมทานแค่2 กล่องนะ
ทาน2กล่องละ
ครับ
นะคะ
นะ
แล้วได้แนะนำใครทานบ้าง
ก็แนะนำเขาไปแล้วก็ขายไป
แนะนำไปหลายคนเลย
ฮะ
นะคะคุณลุงนะคะเอาละค่ะคุณลุงค่ะคุณลุงบอกว่าพูดไม่เก่งน้องสอนอย่าถามเยอะนะคะน้องสอนก็ชวนคุยแบบนี้แหละค่ะเอาประสบการณ์จริงมาเล่าสู่กันฟังนะคะคุณลุงอยู่อำเภอเมืองนี่เองนะคะจังหวัดจันทบุรีนะคะคุณลุงขาฝาก
ฮะฮะ ครับครับ ครับ
GRV ให้คนไทยหน่อย
ครับ
คนไทยทุกจังหวัดให้เขารู้จักหน่อยพูดอะไรก็ได้
ครับ เฮียวีก็ ทานไม่ยากครับมันเน็ตแล้วก็ ทานแล้ว มันเป็น
อาหารเสริม
คล้ายๆอาหารเสริมแต่ไม่ใช่ยาแต่เป็นอาหารเสริมครับ
นะคะคุณลุงพูดชัดมากบอกว่าน้องสอน GRV ไม่ใช่ยามันคืออาหารเสริมนี่คือถูกต้องเลยค่ะคุณลุงน่ารักมากนะคะน้องสอนก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณลุงมากๆนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะคะคุณลุงหมอน้องสอนก็ได้เรื่องความแข็งแรงนี่แหละสุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนี่เป็นสิ่งที่น้องสอนอยากจะ ฝากให้ผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะนำไปปฏิบัติตามเหมือนลุงประกาศนะคะน่ารักมาก72แล้วแต่ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็มี GRV นะคะเสริมเข้าไปในร่างกายนะคะคุณลุงนะคะขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะวันนี้น้องสอนแล้วก็ลุงประกาศจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ